สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Where are the Salmon World แล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานก็เลยจำชื่อช่องตัวเองไม่ค่อยได้ แล้วก็ห่างไปนานมากเลยนะ 2-3 เดือนกับคอนเทนต์เกี่ยวกับวิทยาลัยเชฟชื่อดังย่านศรีนครินทร์ก็คือดุสิตธานี มีคอมเมนต์มา บอกว่าอยากให้พี่แนะนำหอพัก ย่านศรีนครินทร์ที่ใกล้กับวิทยาลัยดุสิตธานีเนาะก็ขอบคุณพระคุณน้องมากเลยที่ทำให้ช่องพี่ไม่เงียบหายไปอย่าง แบบ ทุกคนลืมช่องฉันไปหมดแล้วอะไรแบบนี้ คือแม้ว่าช่องจะไม่ค่อยมีคลิปอัพเลยก็ตามแต่พี่ก็เข้าไปดูตลอดนะคะว่ามีน้องคนไหนอะคอมเมนต์หรือว่าถามคำถามอะไรพี่ไหมพี่ก็จะเข้าไปตอบตลอดเวลานะ ก็ระหว่างที่ห่างหายไป 2-3 เดือนเนี่ยก็มีน้องๆบางส่วนนะคะที่ทักมาหลังไมค์ใน IG พี่เนาะว่า แบบเรียนเป็นยังไงบ้างเรียนยากไหมพี่ก็ยินดีตอบหมดทุกช่องทางนะคะแต่ถ้าแบบ น้องรอ <laughs> ว่าพี่อะตอบใน YouTube นานมากน้องก็เดมมาหาพี่ใน IG ได้เลยที่พี่เคยทิ้งไว้ในคลิปก่อนๆ IG พี่นะคะ where are the salmon แล้วก็ underscore ขีดล่างแค่นั้นเลยหรือถ้าน้องไม่มีคำถามอยาก follow พี่ใน IG ก็ follow มาได้แต่รบกวนน้องๆทักมาบอกพี่ก่อนนะเพราะว่าพี่ปิด IG เป็น private เนาะพี่จะไม่ค่อยรับใครเข้ามาสุ่ม4สุ่ม5ก็จะรับแค่แบบคนรู้จักหรือ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรุ่นน้องอะไรแบบนี้นะ มาต่อกันในเรื่องหอพักนะคะพี่ก็จะเริ่มที่ Preena Srinakarin เนาะในพูดในมุมมองส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่นะก็หอพักนี้พี่พักอยู่ห้องไทป์ B ห้องขนาดเล็กสุดนี่ขนาดประมาณ27ตารางเมตรแล้วก็ เป็นหอพักที่มีราคาค่อนข้างสูงราคาเริ่มต้นประมาณ 9,000 บาทขึ้นไปค่าห้องนะไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ ค่าไฟยูนิตละ8บาทส่วนค่าน้ำเนี่ยถูกมากจริงๆเพราะขนาดพี่ใช้ซักผ้าด้วยนะซักผ้าขาวอะไรเงี้ยชุดเชฟซักเองอะไรซักมือ พี่ใช้ค่าน้ำเดือนหนึ่งอะไม่ถึง100ประมาณ50 60 70สูงสุดก็80อะไม่เคยถึง100เลยจริงๆแล้วก็ Wi-Fi ที่เนี่ยค่อนข้างดีแรงกว่าที่บ้านพี่ ตอนแรกๆที่พี่เข้ามาอยู่อะทั้ง Wi-Fi ทั้งสัญญาณโทรศัพท์อะไม่ดีเลยติดต่อใครไม่ได้เลยช่วงนั้นแบบติดต่อใครก็สายหลุดอะไรแบบนี้แต่หลังๆเขาก็เปลี่ยน Wi-Fi มั้งพี่เห็นเขามาเปลี่ยน Wi-Fi จากที่หอพักได้มีการเปลี่ยน Wi-Fi แล้วชีวิตพี่ก็รู้สึกว่าเจริญหูเจริญตาขึ้นเยอะคือไม่มีปัญหาอะไรเลยนอกจากว่าไฟจะดับแล้ว Wi-Fi ก็จะหายไปอะไรอย่างนี้มันก็จะมีในช่วงที่แบบไฟดับบ้างแต่ไม่ได้ดับบ่อย ตั้งแต่ที่พี่อยู่มาเคยดับอยู่2ครั้งมั้ง ที่ Wi-Fi ใช้ไม่ได้นะ แต่ก็ไม่ได้แบบใช้ไม่ได้ทั้งวันก็จะแบบ ใช้เวลานิดนึงในการรอ Wi-Fi กลับมาประมาณชั่วโมง หรือถ้าเครื่อง Wi-Fi เสียก็จะเป็นแบบวันนั้นก็จะใช้ Wi-Fi ไม่ได้เลยก็มี แล้วก็มาพูดในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในห้อง ก็จะเป็นข้อเสียสำหรับพี่อย่างหนึ่งนะ แล้วก็เป็นข้อเสียสำหรับคนที่ชอบซื้อกับข้าวมาตุนไว้ทำเองทำไว้กินหลายๆมื้อ ก็คือตู้เย็นค่ะ เพราะว่าตู้เย็นนั้นมีขนาดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ตู้เย็นเล็กๆอ่ะ ถ้าน้องเคยไปนอนพักโรงแรมแบบเนี้ย น้องจะเห็นตู้เย็นตู้เล็กๆที่เขาเอาไว้แช่น้ำตู้เท่านั้นเลย ก็เนื่องจากที่ว่าตู้เย็นมันค่อนข้างที่จะ มีขนาดเล็กเนาะ น้องจะไม่สามารถตุนอาหารไว้ทำกินเองหลายๆมื้อภายใน1อาทิตย์ได้ น้องจะทำได้แค่ตุนไว้พอตัวเองกินแค่มื้อเดียวอะ ประมาณนั้นจริงๆ แล้วก็ ช่องแช่แข็งช่องฟรีซของตู้เย็นเนี่ยขนาดประมาณนี้ น้องแช่ได้แค่ทำน้ำแข็ง น้องทำได้แค่น้ำแข็ง หรือว่าแช่แค่อาหารแช่แข็ง เต็มที่ไม่เกินสองจานอะ2จานแบบข้าวผัดปูเซเว่นอะไรแบบเนี้ยน้องแช่ได้แค่นั้น แช่ได้แค่2จาน จริงๆมันเล็กมาก แล้วก็ เรื่องของทีวีที่นี่หอพัก ห้องไทป์ B รู้สึกว่าจะเป็นห้องไทป์เดียวที่ไม่ใช่สมาร์ททีวีถ้าเป็นห้องอื่นอะสมาร์ททีวีก็จะสามารถเชื่อม YouTube ได้เชื่อม Netflix ได้แต่ไทป์ B ได้แค่ไทป์ B ก็จะเป็น ทีวีจอแบนธรรมดาไม่ใช่ทีวี แบบสมาร์ททีวีที่สามารถเชื่อม Wi-Fi เพื่อที่จะดู YouTube ได้ Netflix ได้อะไรแบบนี้ ก็จะดูได้แค่ช่องพื้นฐานทั่วไปมาตรฐานเนาะ ในส่วนของ Wi-Fi พี่บอกเลยที่นี่เลิศคิดว่านะคิดว่าที่ของพี่อยู่น่าจะดีที่สุดแล้ว Wi-Fi แรงมากแรงแบบแรงจริงๆแต่แรกๆที่พี่เข้ามาอยู่ Wi-Fi แบบ ช้ากว่าหอยทากเป็นตะคริวอะแล้วก็สัญญาณพี่ติดต่อเขาไม่ได้เลยโทรหาใครก็หลุดเว้ยแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เขาเปลี่ยน Wi-Fi ขึ้นมาคือทุกอย่างอะดีขึ้นมากเหมือนเป็นประเทศที่เจริญแล้ว <laughs> เหมือนเป็นอะไรแบบนั้นเลยคือเร็วจริงๆเร็วเร็วแบบเร็วมากใช้ทำงานได้ใช้ดู YouTube ได้เล่นเกมได้ไม่สะดุดเลยจริงๆนอกจากว่าวันนั้นจะมีไฟดับอะแล้ว เครื่อง Wi-Fi เสียก็วันนั้นก็อาจจะใช้ไม่ได้ทั้งวันก็มีแต่ไม่ได้ดับบ่อยขนาดนั้นในส่วนของเตียงเตียงค่อนข้างแข็งนะคะบอกน้องๆก่อนใครที่ไม่ชอบเตียงแข็งเนี่ยน้องก็ต้องไปหาฟูกหรืออะไรนิ่มๆเป็นเบาะอะไรนิ่มๆเนี่ยมาปูรองแล้วค่อยปูผ้าปูที่นอนทับอีกทีเนาะน้องถึงจะได้นอนสบายมากขึ้น แล้วก็หอพักนี้ไม่มีส่วนที่เป็นห้องครัวนะคะน้องต้องพกเตาไฟฟ้ามาเองไมโครเวฟมาเองที่นี่ไม่มีเตาไฟฟ้าให้ไม่มีไมโครเวฟให้นะน้องต้องเตรียมมาเองแล้วก็เครื่องครัวต่างๆแล้วแต่น้องเลยน้องพกมาเองเลยเอาที่น้องสะดวก แล้วก็ สำหรับ มันอาจจะเป็นข้อดีสำหรับบางคน แล้วก็อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนนะคะ ก็คือในเรื่องของระบบ security ค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว หนาแน่นจริงๆ เพราะว่าใครจะเข้าออกก็ตาม เราพาใครเข้ามา เพื่อนเพื่อนหรือพ่อแม่ผู้ปกครองอะต้องแลกบัตรอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เพื่อนคนไหนอะที่จะอยู่ดึกไม่เกินเที่ยงคืนก็ต้องแจ้งฝ่ายนิติบุคคล หรือจะพาใครเข้ามาค้างหรือพาเพื่อนมาพักแบบทำรายงานแล้วเพื่อนกลับดึกไม่สามารถกลับหอตัวเองได้ เพราะว่ากลางคืนศรีนครินทร์เนี่ยค่อนข้างอันตราย อยากจะบอกตรงนี้นิดน้องๆนิดนึงนะว่ากลางคืนอย่าไปไหนคนเดียว อย่าพยายามออกจากห้อง เพราะว่าขณะพี่อยู่ หอพักใกล้ๆวิทยาลัยแล้ว Security แน่นๆนะยังมีโจรกระชากกระเป๋าหน้าเซเว่นเลย จริงๆ อยากให้น้องระวังตรงนี้นิดนึง น้อง ต้องแจ้งล่วงหน้าไม่เกิน2 ทุ่มกับฝ่ายนิติบุคคล เพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยสามารถที่จะค้างหรืออยู่ดึกได้นะคะ หรือถ้าอยู่ดีๆน้องมากระทันหันพาเพื่อนเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้แจ้งเลย เขาไม่ให้เข้านะพี่บอกไว้ก่อนในส่วนของ Security ที่นี่ค่อนข้างแน่นมากๆเลย เทียบกับอื่นๆ พี่คิดว่าที่นี่แน่นสุดแล้ว ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องซักรีดเนาะก็ที่เรียกว่าห้องซักรีดก็คือแค่มีแค่ซักผ้ากับอบผ้า แล้วก็ห้องนั้นก็จะมีตู้กดน้ำด้วย ซักผ้าเครื่องนะคะ ครั้งหนึ่งเรทอยู่ที่ราคาประมาณ ไม่ใช่ประมาณดิราคาอยู่ที่ 40 บาท แล้วก็อบผ้านาทีละบาท ขั้นต่ำ10 นาที 10 บาท ถ้าผ้าเยอะน้องก็ หยอดไปตามที่น้องคิดว่ามันจะแห้งอะถ้าผ้าเยอะหน่อยก็ 20 นาทีก็ 20 บาท แล้วต้องหยอดเหรียญ10 เท่านั้น ไม่มีเหรียญอื่น เหรียญอื่นไม่สามารถหยอดได้ แล้วก็ สำหรับน้องๆที่มีความเนียบนิดนึง กลัวซักเสื้อเชิ้ตเนี่ยแล้วมันเป็นค่าเป็นบริการที่ร้านซักรีดเนี่ยเขาจะมารับผ้า ประจำวันเขา พี่ถ้าจำไม่ผิดนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือพี่ไม่แน่ใจว่าวันไหนเพราะพี่ไม่เคยใช้บริการ คือเสื้อแต่ละตัวแล้วก็เรทราคาก็จะไม่เหมือนกันนะ เสื้อเชิ้ตก็อีกราคาหนึ่งเสื้อยืดก็ราคาหนึ่งเสื้อสูทก็ราคาหนึ่งซักผ้าปูที่นอนก็อีกราคาหนึ่ง ก็จะมีรถมารับ เสื้อผ้าเราแล้วเราแค่เอาตะกร้าผ้าเนี่ยลงไปข้างล่างแล้วก็เขียนเบอร์ห้องไว้ แค่นั้น แล้วก็ทักไลน์ร้านไปว่าเรา ห้องนี้นะตะกร้านี้นะมีอะไรบ้าง แล้วก็เขาก็จะส่งเลขบัญชีมาให้ เท่าที่พี่ถามเพื่อนมานะ เขาก็จะส่งเลขบัญชีให้เราโอนตังซักผ้ามาให้แล้ว หลังจากเขาซักเสร็จเนี่ยเขาก็เอามาส่งไว้ข้างล่างหอ เราก็ต้องลงไปเอาเอง ส่วนกลางที่เนี่ยค่ะมีที่จอดรถ ที่จอดรถเนี่ยไม่ได้จอดฟรีนะ มันเสียค่ารายเดือนจอดรถแต่ละเดือน ถ้าพี่จำไม่ผิดอะประมาณ500 500เนี่ยแหละ500บาทต่อเดือนหอพักต่อมานะคะก็คือหอพักที่มีชื่อว่า Aspire อยู่ ซอยเดียวกับ Preena เลยแต่อยู่ลึกเข้าไปหน่อย Aspire เนี่ยรู้สึกว่าเป็นคอนโดนะถ้าพี่จำไม่ผิดน้องสามารถต่อรองกับเจ้าของห้องได้ว่าน้องอยากให้เจ้าของห้องเนี่ยสามารถลดค่าที่พักได้ไหมราคาเริ่มต้นเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะประมาณ 8,500 บาท ห้องเล็กสุด ไม่รู้ว่าเล็กสุดของเขาหรือเปล่าที่พี่เห็นเริ่มต้นก็ประมาณ30ตารางเมตรก็จะใหญ่กว่านิดนึงข้อดีก็คือพี่รู้สึกว่า หอพักเนี้ยมี ส่วนที่เป็นห้องครัวด้วย ส่วนครัวน้องสามารถทำครัวได้ตู้เย็นใหญ่ ใหญ่แบบมาตรฐานเลยอะน้องจะซื้อของมาตุนทำทั้งอาทิตย์ก็ได้ แล้วก็ ในส่วนของเครื่องซักผ้าเนี่ยน้องสามารถซักผ้าหน้าระเบียงได้เลยเพราะมีเครื่องซักผ้าให้น้องไม่ต้องไปเสียตังค์40 บาทแบบหออื่นที่ไม่มีเครื่องซักผ้าน้องก็ซักหน้าห้องตัวเองได้แล้วก็ตากหน้าห้องได้เลย มีสระว่ายน้ำด้วยนะ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสอยู่ใน คอนโดแล้วน้องก็สามารถใช้ได้เพราะเขาน่าจะรวมส่วนกลางไว้ให้ละ ส่วนค่าน้ำค่าไฟพี่ไม่ทราบเหมือนกันพี่ขออนุญาตไม่ตอบในตรงนี้นะคะ เพราะว่ากลัวให้ข้อมูลผิดแล้วก็จะทำให้หอพักเสื่อมเสียชื่อเนาะ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยก็จะเป็นคีย์การ์ดนะแต่พี่หน้าหอพักพี่เนี่ยจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ใช้ลายนิ้วมือสแกนนิ้วเพื่อที่จะเข้าตึกนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหอพักที่อยู่ ไกลออกไปจากวิทยาลัยนิดนึงซึ่งถ้าน้องจะมาเรียนเนี่ยน้องต้องเดินข้ามสะพานจากฝั่งตรงข้ามเอาก็จะมี Element แล้วก็ The Botan มี KC Apartment พี่จะพูดในของ2ตัวนี้ก่อนก็คือ The Botan กับ Element นะคะ The Botan เนี่ยจะเป็นหอพักที่เป็นแบบโรงแรมสามารถเช่ารายวันแล้วก็รายเดือนได้นะ แล้วก็ หอพักเนี่ยราคาเริ่มต้นพี่ไม่แน่ใจคิดว่าเริ่มต้นประมาณ 8,000 ประมาณนี้ แล้วก็ มี เครื่องใช้ไฟฟ้ามีตู้เย็นที่ มาตรฐานไม่ได้เล็กเล็กแบบหอพี่พี่รู้สึกว่าหอพี่อะ ตู้เย็นเล็ก เล็กสุดแล้วมั้งเพราะหอพักอื่นเท่าที่พี่ดูเพื่อนคนอื่นก็ตู้เย็นใหญ่อะตู้เย็นใหญ่มาตรฐานนะตุนของได้มีทีวีนะคะทีวีค่อนข้างจอใหญ่เลยทีเดียวจอทีวีแบบจอแบนติดผนังอะ แล้วก็ Wi-Fi พี่คิดว่าความเร็วน่าจะกลางๆก็เพื่อนพี่ก็มีบ่นบ้างว่า Wi-Fi ค่อนข้างช้านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ มี สระว่ายน้ำส่วนกลางก็จะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสแล้วก็ห้องพักเนี่ยไม่มีส่วนที่เป็นครัวนะเนื่องจากว่าเดอโบตันนะมันเป็น ที่พักแบบสไตล์โรงแรมก็เลยไม่มีส่วนครัวตรงนี้ให้น้องก็ต้องพกเตาไฟฟ้ามาเองนะเพื่อที่จะทำกับข้าวได้ แล้วก็ ในส่วนของข้อเสียเนี่ยพี่ได้ยินมาว่าเพื่อนพี่จะบ่นเรื่องค่าไฟว่าราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะบิลห้องมาแต่ละทีเพื่อนพี่อะแทบจะแตะหลักหมื่นตลอดหรือบางเดือนก็จะมีแตะหลักหมื่นนิดๆอะไรประมาณเนี้ย ถ้าที่พี่ฟังเพื่อนมานะไม่ได้มีเจตนาที่จะ จู่โจม ให้คนแบบแอนตี้อะไรอย่างนี้นะคะก็คือพูดในมุมของผู้เช่าพักของเพื่อนเนาะ ต่อมาก็จะเป็น Element นะคะซึ่งอยู่ห่างจากเดอโบตันไปอีกซอยการเดินทางเนี่ยน้องก็ต้องเดินออกจากซอยมาเผื่อเวลาในการเดินทางสักประมาณ30นาทีเพราะว่าไกลอยู่ Element เนี่ยเป็นคอนโดนะคะน้องสามารถเจรจาต่อรองกับเจ้าของห้องได้ว่าอยากให้ลดค่าหอพักอะไรยังไงแต่ที่พี่เห็นนะเริ่มต้นประมาณ 8,500 เหมือนกันพี่ว่าเป็นหอพักที่น่าอยู่มากๆสำหรับพี่นะน่าอยู่มากพี่อยากไปอยู่มากเลยเพราะว่า เป็นหอพักที่แบบ ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างถูกแต่เสียอย่างเดียวก็คือน้องต้องเผื่อเวลาในการเดินทางนิดนึงถ้าน้องสายเนี่ย <laughs> น้องก็จะสายเลยน้องต้องเผื่อเวลาเดินทางสัก30นาทีเพื่อที่จะให้เดินทางไปทันในคาบวิชาเรียนนะ มาต่อกันในส่วนของค่า ห้องพักนะคะ ในหลัก 15,000 ขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่า ห้องนึงเนี่ยมี2ห้องนอนแล้วก็ส่วนกลางใช้ด้วยกัน2ห้องนอน2ห้องน้ำมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ส่วนกลางก็ใช้ด้วยกันสำหรับน้องที่อยากหารที่พักกับเพื่อนแต่ไม่ต้องการที่จะให้เพื่อนมานอนเตียงเดียวกันหรือต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ย ราคาห้องพักเนี้ยประมาณ 15,000 น้องก็หารกับเพื่อนเอาหารค่าน้ำค่าไฟเอา มีหอพักเนี้ยก็จะมีเครื่องซักผ้า ในห้องให้ไม่ต้องเสียค่าซักผ้ามีส่วนที่เป็นห้องครัวให้นะคะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส ครบครันจริงๆคือเลิศเลิศดี number one ถัดมานะคะก็จะเป็นหอพักที่มีชื่อว่า My Home My House My Garden 3ตัวนี้ถ้าพี่จะไม่ผิดนะเป็นหอพักเดียวกันเรทราคาห้อง ไม่ทราบพี่ขอโทษด้วยพี่ไม่ทราบลักษณะหอพักที่พี่เคยไปอยู่ห้องเพื่อนมานะคะ เขาก็จะเป็นแบบ ห้องพัก ห้องนอน1ห้องมีส่วนครัวแบบ เล็กๆเป็นซิงค์ล้างจานอะเล็กๆไม่ได้แบบพอที่จะทำกับข้าวเยอะแยะอะไรขนาดนั้นตู้เย็นใหญ่มาตรฐานทุกที่ตู้เย็นมาตรฐานหมดยกเว้นหอพี่แค่นั้น แล้วก็ไม่มีสระว่ายน้ำแต่มีฟิตเนส ที่นอนตรงเนี้ยชั้น1เป็นที่นอนชั้น2อ่ะมันจะเป็นบันไดแบบบันไดเดี่ยวๆปีนขึ้นไปสามารถให้รูมเมทนอนตรงนั้นได้ข้อเสียก็คือร้อน พี่ถามเพื่อนแล้วว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นอ่ะอากาศถ่ายเทไหมเพื่อนพี่บอกว่าร้อนร้อนมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ ในชั้นที่มันมีชั้น2เนี่ยไม่ได้แบบ ขึ้นบันไดไปชั้น2ใหญ่เวอร์วังอลังการนะเหมือนเป็นแบบ พี่ว่าเหมาะกับการเก็บของข้างบนมากกว่าเก็บกระเป๋าเดินทางอะไรแบบนี้เก็บกล่องเก็บลัง ในหอพัก My Home My House My Garden เนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลจากวิทยาลัยพอสมควรเลยน้องต้องเผื่อเวลามา สัก40นาทีแล้วกันพี่ให้ประมาณนี้40นาที45นาที หรือ น้องต้องนั่งวินมอไซค์มาถ้ามีคาบเรียนสายๆข้อดีของที่นี่อย่างหนึ่งมีรถบริการส่งถึงหน้าวิทยาลัยฟรีนะคะในช่วงรอบเช้าถ้าพี่จำไม่ผิด ไม่เกิน8โมง น้องถ้าไม่เกิน8โมงเนี่ยน้องจะทันรถคันนี้แล้วน้องสามารถขึ้นรถคันนี้เขาก็จะไปส่งหน้าวิทยาลัยฟรีถ้าเกินรอบนี้ไม่มีส่งแล้วน้องต้องนั่งวินมอไซค์เองเอานะ ในส่วนของของกินย่านนั้นคือมีเซเว่นมีหม่าล่า แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวคือเยอะเยอะเหมือนกันพอๆกับซอย40เลยน้องไม่ต้องห่วงเรื่องกินอะไรแบบนี้ของกินค่อนข้างหลากหลายหลากหลายกว่าซอยของพี่เยอะ น้องจะไม่อดอยากเลยน้องจะอุดมสมบูรณ์จริงๆที่พูดมาทั้งหมดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะถ้าข้อมูลตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วมันเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่า ไม่ถูกต้องเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกแล้วให้ ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับน้องๆปีหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาเรียนในวิทยาลัยที่นี่แห่งนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังตัดสินใจที่จะเข้ามาพักได้แต่ละที่เนี่ยพี่บอกไว้ก่อนนะไม่ได้ดีสำหรับคนทุกคนน้องก็ต้องเอามาชั่งน้ำหนักด้วยว่าที่ไหนเหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะก็ ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณน้องๆมากนะคะที่เข้ามารับชมน้องๆคนไหนอยากให้พี่ทำ คอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหรือถ้ามีปัญหาหรือสงสัยในส่วนไหนเกี่ยวกับคลิปเนี่ย น้องสามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยพี่ตอบทุกคอมเมนต์พี่จะไม่ข้ามพี่จะพยายามไม่ข้ามถ้าคนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็ถ้าคิดว่าพี่ตอบช้ามากเนี่ยหนูรอคอมเมนต์พี่แล้ว 2-3 วันพี่ยังไม่ตอบทัก DM มาใน IG เลยพี่พร้อมตอบพี่จะตอบตลอดตอบไวมากใน IG พี่ where are the salmon _ ล่างนะคะก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะบ๊ายบาย